กินกินด้วยนะคะ
ที่รัตนาถึงหรือยังคะแม่แหลมฝากหน่อไม้ให้เมื่อวาน
มาค่ะ
ขอโทษนะคะ อันอันผักหวายเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้ด้วย
อ่าไม่เป็นไรคราวหน้าก็ได้
ค่ะเดี๋ยวแจกของได้หลายคนแล้วนะคะนมเพิ่งขึ้นทีหลังนะ
คุณนนท์ระวังเลยนะ คุณนนท์เนี่ยจำไว้เลย มาแล้วไม่ค่อยทักกันนะเออจำไว้
ว้าว ของน้อง
ของใคร
ของใครอ่ะ
ของเจ้า
ของไอ้ปาล์มเออเออไอ้ปาล์มมันบอกของสโบอ่ะ
มาที่มันไม่ได้อ่ะเราไม่ได้กันไม่ได้ซื้อมา
เออ อันนี้เนี่ยสวย
ตลาด
เออกระแหลกสวยอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยจริงๆอันนี้ของตลาดที่จำผิด
เออ สวยกระแหลก
อยากได้อันนั้นอยากได้อันนั้นแล้วแต่
ให้หนูอีกก็ได้
เออ ให้หนูอีกก็ได้ หนูจะใส่ไป
ผู้เฒ่ายังไม่ได้เลย
เออ ให้คนแก่ด้วยเอ้ยคนแก่สี่คน
งามเลยนี่นะของเจ้านี่นะ
สวยสิ สวยเหมือนคน
จะได้เสื้อหุ้มแนวนี้จะได้เป็นคลิปแนวนี้
ปาล์มคะของคุณปาล์มค่ะ
คุณปาล์มเดี๋ยวเราให้รับเลยไหมคะ ให้ไป
ค่ะ
อ๋อ
เราจะได้ตัวนี้เอามาตัวนี้
no ต้องพูดภาษาอังกฤษหน่อย
อ่าคุณปาล์มคิวต่อไปคุณปาล์มค่ะ
เด็กหญิงชนทิชาชุบเกสรค่ะ ลูกของส้มโอค่ะ
ค่ะ
โอค่ะ สมุทรปราการส่งเข้าประกวดค่ะ
ค่ะ
มิสสมุทรปราการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตกรอบแรกค่ะ แพ้มิสกกอก
เว้ยเทพธิดาพยากรณ์ขอยคืองามแท้
กำลังใจคิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุครับขอบคุณ
ดูด้วยยายบุ๋มเข้ามาคอมเมนต์หรือเปล่าตบต่อหน้าเลยทีนี้
แม่เอเวีย พี่นนท์พิมพ์ผิดพิมพ์ใหม่
หนึ่งสองสาม
สามยายสี่สี่ยายโอ้ไก่
สี่ยายค่ะ
สี่ยาย
เอสหนึ่งสองสามสี่ยายสี่คนค่ะ
ฮะ
โอ้ยจะกัดคอยันบุงเลยโถคุย
อันไหน หนูแบ่งให้กัดเอาเส้นหนึ่งลูก
เอาอะ
แบ่งให้กัดเส้นหนึ่งลูก กัดเอาไหมลูก เออแบ่งกันคนละอันลูก
อยู่บ่ไกลกันดอกแม่นบ่จ้ะ
ยายต้องตะกร้าหมากเออ
แสดงว่าอยากได้ของยายแล้วสิพูดอย่างนั้นนะ
เออเนี่ยค่ะ ตะกร้าหมากยายกลมถือไม่เป็นค่ะแบบนี้ ตะกร้าหมากเอาของยายกลมเอาเอาเอาถุงไปด้วยเอาถุงไปด้วย
ยายเต็มเหรอ่ะ
สมัยที่ส้มโอเป็นโควิดนะคะ ไม่อยากจะนินทาพวกแก่ๆอุ้ยของยายโอ้ตะกร้าหมาก ใส่หมากใส่ภูก็ไม่ได้ยาย อันนี้เขาเอาไว้ใช้เอกสารไอใส่เอกสารนะ
ยายกองได้ได้แล้วบอก
เรียกกอง
ยายกองได้ยัง
ไม่ได้
ยายกองยังไม่ได้ค่ะนู่นน่ะใส่เสื้อสีชมพูอ่ะ เออแหลมประดอนมาแล้วนะประดอน
อ่ะยาย
กล้าข้าวสวยใครมีบ้างใครเหลือบอกให้ค่อยหน่อยนะ
ยายกองมาไหม
เฮ้ย
ปล่อยไม่ได้อะมะ
เอาเออนั่นไง
สกายเพื่อยายกองไม่ยาย
ไก่ลูกหมานั่น
อ่าป้าบุ๋มได้แล้วกระเป๋า
ไม่ซ้ำได้แล้วมา
นี่สะพายด้วยเหน็บเอวเหมือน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 เจ๊ไปเดินเก็บไปค่าเช่าที่อ่ะยายกรมนำหน้า อืม ตามหลังลูกน้องถ้าโบจะเก่งกับพวกคนแก่ค่ะ มาเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ให้สลับนะสลับคนที่แจกก่อน
แซ่บไหมหืม
เสียบบันเนาะ
ตัวนี้เหรอ
ยาย
เช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นเนี่ย
ยายก็กอดอะไร
อายายยายเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ยายยายเผื่อยายของสีสี
ยายนึกว่ายาย ยาย ยายจะเปลี่ยนอยู่บ่
เออตัวเออ
เปลี่ยนไหม
นั่นแหละเฮ้ยอันนี้สีสวยยาย ไม่ใช่ของของเจ้าเอาสีนี้แหละ แต่สีนี้สวยนะไม่มีใครอยากได้เหรอสีเหลืองอ่ะ
เปลี่ยนบ่ยายหรือว่ายายจะได้สีนั้นส่งคือเดี๋ยวส่งนะ
สี สีชมพูเป็นสีของแห่งความรัก
เออยายเอาตัวนั้นเด้อ
เอาไว้ให้ผู้ใหญ่ด้วยนะ
อืม
ผู้ใหญ่มาแล้ว
ของสุโออันหนึ่งนี่จะเอาไปทำไมเนาะกระเป๋า
ผู้ใหญ่มาแล้วบอก
อุ้ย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 ยายยายโอ้ค่อยนี่กะเพราบอก
มาเบอร์เลย
กระเป๋า
ฮะ
เอาล้างสกอนของ
เฮ้ยเอานี่ถุงชุบเจ้านี่
สู้ดูแม่
ถุงยายกลม
อ่ะประดอนอันนี้ให้ประดอนค่ะ
สวัสดีด้วยนะคะยายดอน วันที่หนึ่งเราจะไปลงห้วยลงหนองด้วยกันนะ ลงอีสานไปกับยายดอน ตอนนั้นเขาเพิ่งจะเพชรกับไปน้ำยายดอนแล้วทั้งๆที่เป็นห้องเราก็ได้จนเรายางดูพูด
ของสกายใช่ไหมนี่
คอยเป็นคนยางผี
ฝันเป็นอะไรกันฝันชมพูเป็นเน่าๆฝัน
อันนี้หรืออันนี้
ตัวนี้ของประทบ
ตัวนี้เนาะ
แกแมนนะ
ค่ะเสื้อสวย
อุ้ยไบร์ท
บนบ้าน
อุ้ยถอดใส่บัวด้วย
โอ้ยอุ้ยควัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เจ้าน่ะออก
ไอ้วาดนะคือไม่จะเผาแท้
อืม สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้าตูดทะโล
ได้ความอบอุ่นกันทั่วหน้านะคะแม่เอเวียมาคราวนี้นะคะ
เนี่ยค่ะถอดสายบัวด้วยเมื่อกี้นะถอดสายบัวค่ะ
อันนี้เพิ่งมา
ยุ่งบ่วะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนนี้โสดนะคะ
เฮ้ยในวาดไปเฮ้ยเราหมอนนะไปเฮ้ยในวาดนะบ่เฮ้ยเราหมอนนะไป
วาดเลย
เพื่อเพิ่นเอสเอส
ไอ้วาด
คือล่มควันเดี๋ยวค่ะแก
อันนี้กล้องหันหาพวกเจ้าแล้วนะ
ไอ้วาดข้างเฮือนไอ้วาดท่านเราเผาอัน อันไม้ไผ่ที่เราอันโละนะนะที่เราโละไอ้รักนะ
ใส่เพื่อที่ได้ตัวเดียว
ยายเข็มพรเด้อเฮ้ย
เอาบ่ เพื่อย่ายบ่ตัวใหญ่โพดบ่
ยายคมพร
ตัวใหญ่โพด
ใหญ่นะเฮียมาคือกันใหญ่
สมควรยายเข็มพรน่ะ
เอาไปไม่ตัวนี้
เออหน้าตาจะย่าย
เบะเอาให้ยายเข็มพรเบะ
ซื้อย่ำหนาวเหรอนั่น
จักเอาไว้ยามหนาว
ยายสองคนขอชุดว่ายน้ำเอาให้นี่ด้วยเหรอให้แม่แขนด้วยเหรอ
เออ ค่ะ
ยายกอมทำไมเงียบจังเลยธรรมดาจะด่าแล้วนะ
ได้กันทั่วหน้านะคะ
ธรรมดาจะด่าอีบุญมาแล้วนะ แต่ยายกอมเงียบค่ะ อืม อุ๊ยเขาเลยแบบเห็นไหมคะ ยายเขาเริ่มเริ่มกัดส้มโอแล้วเออ
สมบัติของใครก่อนอันนี้นะ
ทองสะพัน
เพื่อสะพาน
แม่พหนึ่งนะเออแต่ว่าอันนี้นะคือของยายถอนเนาะคือยายถอน
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเลยของเรามีอยู่
ไม่เหมือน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 เจ้าใส่อะ
ทุกคนทุกคนได้ของแล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ ได้ครบกันแล้วใช่ไหมป้าบุ๋มจะได้เพอแน่เสื้อกันหนาวกับกระเป๋า
แล้วก็ถุงหิ้ว
อ๋อได้เสื้อกับกระเป๋า ได้คนละ
อันนี้ต้องหันพี่หาพี่อยู่นะ
ป้าดอนได้กระเป๋าใบเดียวบ่
ฮะ อะไร แล้วมาอยู่หน้ากล้องด้วยนะ มาอยู่นะอันนั้นผัวน้อยส้มโอค่ะ คนที่เต้นตอนตอนงานนะคะ มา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  มายืนอยู่หน้ากล้องด้วย แล้วขอบคุณด้วยขอบคุณพี่เอเวียเลย เออหล่อหล่อหล่อมามาขอบคุณ
โอ้ยสวยนู่นแน่ใส่แล้ว
ตั้งให้เมียใหม่ได้
ใส่หน้าหนาว
เข้ามาตรงนี้
ต้องเอาหมุนกล้องไปหาชาวบ้าน
นะเดี๋ยวแหลกแหลกแหลก
ฮะ
หมุนกล้องให้พี่เวียหมุนหาชาวบ้าน
ไม่ต้องหมุนรอบอุ้ย
ค่ะ
กำลังมาค่ะ
ได้กันทุกคนนะคะ บ้านเฮากับหมู่บ้านน้อยๆเนาะคะ แค่นี้กะอบอุ่นกันทั่วหน้านะคะ
ค่ะ ไหนไหนไหนคุณคุณแย้มสี
น้องกายได้อะไรลูก เสื้อกันหนาว หนูได้
เอา
เออ
เย้หล่อนะคะหัวน้อยส้มโอ
ค่ะ อืม
ของ
ค่ะ ของน้องปุ้ย ค่ะ อบอุ่นหน้าหนาวเนาะ เราเตรียมไว้รอหน้าหนาวนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอให้น้องเอเวียมีความสุขมาก ๆ นะคะ
ไปไหนแล้วไปขึ้นรถแล้วพูนูนค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันไม่ได้ทอดไข่เลยเนาะค่ะ
ก็รออยู่รอรอ
เออ แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่ว่างค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะกับ
สำหรับชาวบ้านอย่างเราก็ไม่มีอะไรนะคะนอกจากความจริงใจเนาะ
ขอบคุณแม่แม่ซีทุกคนเนอะกับขอบคุณค่ะ